สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ วันนี้อุณหภูมิข้างนอก 35.5 นะครับ ถือว่าร้อนเอามากๆ เลยนะครับ แต่สำหรับในห้องเพาะของเฮานะครับ ไม่มีแอร์นะครับ มีแต่พัดลม นะ พัดลมของเฮาเป๋นไง มาชมพัดลมของเฮา เห็นก่อ ตั๋วนี้นะครับ เป๋นพัดลม พัดลมตั๋วนี้สำหรับดูดอากาศภายในเข้าไปในท่อสีดำนี่ เข้าไปในถังแล้ว แล้วมุดต่อลงไป มุดลงไปวิ่งดำดินไปปู๊นนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา ดำดินเลี้ยวขวา แล้วก็มาตรงนี้ มุดมา มุดมา มาโผล่ตรงนี้นะครับ มาโผล่ตรงนี้ นี่เป๋นอากาศเย็นนะครับ เนี่ย อากาศเย็น บ่ถึงกับแอร์นะครับ แต่ก็เย็นนะ เย็นกว่าอากาศธรรมดา ปกติทั่วไป อากาศเย็น มุดมา เข้าตรงนี้ พัดลมดูดเข้า ปุ๊บ ดำดิน พัดลมผ่อนออก ปุ๊บ พอฝังต่อไว้ในดินนะครับ พัดลมนี่ก็ดูด มีพัดลมหนึ่งตั๋วนะครับ สำหรับทำให้อากาศภายในวนนะครับ แล้วก็พัดลมให้หนึ่งตั๋ว ทำให้อากาศวน สรุปเฮาใจ๊พัดลมอยู่สี่ตั๋วนะครับ แต่พัดลมตั๋วนี้ดูดเข้าดูดออกสองตั๋ว แล้วพัดลมตั้งแถมสองตั๋ว มาดูอากาศภายในกั๋นครับว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิอยู่ที่ 29.5 นะครับ นี่ 29.5 อุณหภูมิ 29.5 ตังนอก 35.5 29 30 31 32 33 34 35 อุณหภูมิในห้องกว่างเฮาต่ำกว่าข้างนอก 6 องศาครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะ เพราะว่าอากาศหมอกอี้นี่ก็บ่ทำหื้อหนอนกระวนกระวายนะครับ อยู่ได้นะครับเนาะ เพราะว่ามัน ถ้าหากว่ามัน 30 ป๋ายนี่ลำบากแน่นอน แต่อุณหภูมิประมาณนี้สบาย เดี๋ยวเหมือนฝนก็ตกละ เอามาดูอุณหภูมิข้างนอกกั๋นนะครับว่าเท่าไหร่ นี่นะครับ อุณหภูมิข้างนอก 35.7 นี่ครับ เห็นก่อ ขึ้นมาละ 35.7 นะ 35.7 นะครับ นี่ผมก็ได้ทำการตากอาหารไว้ เพราะแดดมันดีนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ได้หันคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมกำใน YouTube นะครับ ชื่อว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ ฝากเสิร์ชค้นหาใน YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาใน YouTube ทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ ก็จะเป็นช่องของผมนะครับ ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ของฟาร์ม รวมถึงการซื้อขายกวางในฤดู ยังไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ